Texas, Texas, Galveston, Galveston. This is the island. Oh, big house over there. Two story house over here. Storm come, they have to run. Look at this. Look, look, they protect the flood. They build house with the bottom uh, stand up pole high. See, in case flooding come, they make it so skinny and high.
บ้านเรือนเขาเจ้างามงามพี่น้องงามอยู่แต่บ่กล้าอยู่ดอกพี่น้องมีลมพายุเด้อแถวนี้ย้าน แต่ว่างามอยู่พี่น้องโดนๆมาเด้อมาเที่ยว ข้ามสะพานไปเด้อพี่น้องข้ามอันสะพานไปฝอันเข้าไปในเมืองคาฟสตันจะไปเลาะริมทะเลเด้อพาไปเลาะริมทะเลชมวิวงามๆพี่น้องไปผ่อนคลายบรรยากาศอ่าแตกต่างกันแบบใด มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปเลาะไปกินหาอาหารซีฟู้ดกินกันเนาะกินข้าวแล้วก็เลาะต่อพี่น้อง เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องจุดมุ่งหมายมาฮอดแล้วจิไปหาอันบ่อนจอดรถก่อนเด้อไปซอกบ่อนจอดรถ แล้วก็สิพาเดินพาเที่ยวพาเลาะเดินริมทะเลขับรถนั่งเลาะริมทะเล ไปหาอาหารกินพี่น้อง กินข้าวแล้วก็เลาะต่อพี่น้อง
I, I saw parking on a big parking on, on the, the, the right, or you can park on the street. I don't know.
Is it parking?
Yeah, so we have available.
Hmm? Pay by phone. And we park there. Is it fit? So, pay by phone.
ฮัลโหลมาเด้อมาเบิ่งชมวิวบรรยากาศผ่อนคลายกันพี่น้อง เป็นจั่งใดวิวบรรยากาศอยู่เมืองอันนี้ เมืองเขาเจ้าเอิ้นว่าเมืองกาวิสตันบ่อยู่ Texas เด้อพี่น้อง มันอยู่ริมอยู่แคมป์ทะเล บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้องไผมีโอกาสก็อยากมาแวะชมก็มาเด้อ อันบ่อนนี้ก็อันนี้บ่อนเขาเจ้าเล่น มันเป็น pier ให้คนมาขี่อ่าชิงช้าสวรรค์มีอันอีหยัง roller coaster นี่ตัวนี้ มีบ่อนเล่นน่ะนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าบ่เปิดเพราะมันยังเช้าอยู่ เขาจะเปิดแต่อ่าห้าโมงตอนเย็นห้าโมงเย็นพี่น้อง อันนี้ก็โอ้ทะเลเขาเจ้ามันบ่ใสทะเลมันจะน้ำมันจะขุ่นๆเด้อพี่น้องมันเป็นอันน่ะขี้โคลนขี้ตมหลายเด้อพี่น้องบ่เป็นตาเล่นน้ำทะเลนะชมวิวแล้วก็สิไปหากินข้าวหาอาหารกินพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินทาโก้นำกันพี่น้องทาโก้ซีฟู้ดอ่า fish taco แล้วก็ซีฟู้ดทาโก้ปลาพี่น้อง แล้วก็ทาโก้อันทะเล อันในร้านอาหารเขาเจ้าก็เปิดให้คนเข้าไปนั่งอยู่แต่น้อยบ่อยากนั่ง นั่งอยู่ข้างนอกชมวิว อากาศมันโปร่งอันน่ะสดชื่นดีพี่น้องอยู่ข้างนอก อยู่ในมันเขาเจ้าล้มกันคุยกันบ่อยากกลัวติดโควิดพี่น้อง อันนี้ช่วงโควิดเด้อพากันมาเที่ยวผ่อนคลายช่วงโควิดพี่น้อง กินเสร็จแล้วก็สิพาเลาะต่อเด้อพี่น้องเด้อสินั่งรถขับรถเลาะไปเบิ่งบ้านเรือนเขาเจ้าเป็นจั่งใด
Hotel.
มาค่ะ กินอิ่มแล้วก็จะพาเลาะต่อพี่น้อง มาเบิง มาเบิงริมหาดทะเล
We're looking
อยู่ Texas
really
บรรยากาศแถวนี้สิเป็นแนวใดพี่น้องตามมาเบิงนำกันเด้อ
seafood Cajun.
มาเที่ยวชมพา มาชมวิวผ่อนคลายช่วงโควิด มา เที่ยวกันค่ะ
Cajun, what they put all kind? Or just that
มาเบิงเด้อพี่น้อง
weird shrimps?
อันนี้หาดอยู่อันน่ะ อันหาดทรายอยู่อันน่ะ Texas เด้อพี่น้อง อันนี้มันเป็นอันน่ะ Gulf Mexico
Yeah.
Gulf Mexico อันทะเล Gulf Mexico พี่น้อง ขับรถเลาะริมทะเลเลาะเบิ่งวิวเป็นจั่งใด งามเด้อบ่ผ่อนคลายนำกันพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงามๆ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต มี เวลาว่างก็เลาะ
I put a carnival on there. Is it permanent?
Road trip สองอาทิตย์พี่น้อง
Mm.
สองสัปดาห์พากันมาเลาะเที่ยวไปรัฐนี้รัฐนั่นไปเรื่อยๆ ค่ำไสนอนหั้นแวะไปพี่น้องผ่อนคลาย พานั่งรถเลาะพี่น้องมาเด้อ เบิ่งวิวนำกันงามๆ แต่ว่าทะเลแถวนี้มันบ่ได้ใส น้ำมันบ่เคลียร์คืออั่นทะเลอยู่แคลิฟอร์เนียเด้อพี่น้อง น้ำทะเลอยู่นี่มันจะขุ่นๆ น้ำบ่เป็นตาอาบเลยบ่เป็นตาลงเล่นพี่น้อง น้ำมันจะเป็นขี้ตมน่ะพี่น้อง หาดทรายมันจะแบบว่า อ่า เป็น เป็น อันน่ะ เป็นขี้ตมพี่น้อง มันบ่ มัน มันบ่สะอาดปานใด น้ำขุ่น แต่ว่าบรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง คนก็บ่หลายปานใด เพราะว่ามันช่วงโควิด เขาเจ้าก็บ่ได้เปิดเสรีปานใดหั้นนะ เขาก็บางร้านอาหารเขาก็เปิดให้คนนั่งอยู่ ให้คนเข้าไปในนั่งอยู่ในได้ แต่ว่าก็เว้นระยะหั้นล่ะ แอนน้อยก็บ่กล้านั่งดอก มีแต่พากันนั่งอยู่ทางนอก ก็เลาะเดินพยายามจะบ่อยู่ใกล้คนหลายพี่น้อง ขับรถลม เอ่อ ชมวิวบรรยากาศเบิ่ง แล้วก็สิแวะเลาะย่างเดินออกกำลังกายเล็กน้อย สิพาไปเบิ่งไปเลาะ
Beach like uh sand, white sand เนาะ Paradise Beach,
California.
California.
Nice beach.
Ocean clean.
White and clean.
อืม
California million dollar.
มาเด้อพี่น้องไปเบิ่งวิวนำกันเด้อ สิพาน้อยสิพาไปเบิ่งเรือนเขาเจ้าบ้านเรือนเขาเจ้าสิอยู่กันแบบใด เขาเจ้า อั่น เรือนติดกับทะเลจั่งซี้ เขาเจ้าสิสร้างแบบใดมุงแบบใดมาเบิ่งเด้อ เห็น อั่น เพื่อนบอกว่าบ้านคล้ายคล้ายบ้านเราเดะ เขาเจ้าสิ มุงแบบสูง
Waves so muddy, you can't swim.
สูงเป็นหลายหลายชั้นขึ้นไป อ่า
Summer, I bet people just go in anyway.
ข้างล่างมันจะบ่มี อั่นอั่น
But it is hot.
อั่น ห้องนอนนะเห็นบ่ เออ เรือนมันจะเป็นแบบซี้พี่น้องหั้นเดะ โอ้ งามดีเนาะ โอ้ งามเด้พี่น้อง ป๊าดโถงามดีพี่น้อง เรือนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหลังสูงสูงแล้วก็ อั่น บันไดข้างล่างไอ้ใต้ถุนแบบข้างล่างมันจะบ่มีทั้ง อั่น ชั้นลุ่มมันจะบ่มี อั่นน่ะ ห้องนอนนะ บ่อนเขาเฮ็ดบ่อนที่จอดรถอยู่ใต้ถุนบ้าน เออ งามดีพี่น้อง เห็นบ่เรือนน่ะ คักเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาชมวิวนำกันพี่น้อง ชมบรรยากาศเด้อ งามหลายพี่น้องเอ้ย พามาเลาะเบิ่ง มันประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเด้อ น้อยพามาครั้งแรก มาเลาะนี่ โอ้ งามหลายพี่น้องพู้นน่ะ เรือนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสูงสูงกันน้ำท่วมเด้อพี่น้อง ลมพายุมีหยังหั้นนะ มันจะมีเฮอริเคน มีลมพายุเข้ามานะ อันน่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดสูงสูงไว้ อันน่ะ อั่น น้ำมันจะท่วม ดินบ่อนนี้มันจะเป็นดิน อั่น ดิน อั่น ซุ่มน้ำนะ นี่เลาะริมไปตามนี่ไปเบิ่งวิวสวยๆ มันจะเป็น island ไปเลยเลยไปยาวๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอเค มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ต่อไปคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ขอบมกขอบ